วิ่ง วิ่งทำไมกินของ กินก่อน มาค่ะแม่มาต่อกันครับ ป้ายฟ้าค่ะลูกค้า เสื้อกีฬาป้ายฟ้าแม่มาเร็ว
คือกะลาไปฟ้า มาดูกันจ้ะ นี่
เสื้อกีฬานะจ๊ะ พารา5000นะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือเพียงแค่4800ค่ะค่ะรับแจ้งได้นะหนูขออนุญาตเปิดผ้าให้ดูก่อนนะแม่
ไปแล้วนะจ๊ะ
ขออนุญาตไปเร็วๆนะแม่เพราะว่ามันเยอะจริงๆไนเกอร์ค่ะ ไนเกอร์
ใหม่มาก
ใหม่นะแม่เสื้อมาผ้าใหม่นะนี่นะคะ
โคตรใหม่เลย
ตรงกลางไหมอ่ะ หนูขออนุญาตสักครู่นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยจ้า ลูกค้าฝากขอใจให้หนูด้วยนะแม่สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีลูกค้า11ท่านจ้า
มอง
แม่
เดี๋ยวมองข้างนอก
ว้าวเธอ อันนี้เขาเรียกว่าสโมสรอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาลิ
มาดริดเหรอ มาดริดแหม อย่าดิหูกูสามือดีอ่ะอุ้ยหนูขอเปลี่ยนก่อน
เบิร์ด ไม่ใช่สงการเบิร์ด
เบอร์ดี้ นี่จ้ะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่านเอาเองนะ
เดี๋ยวมาลิ
ชื่ออะไรอ่ะมาดริดมาดริด
ใครวะใครปะใครปะ
เบราแฮม
ขอดู
เหรอ
ขอดูก่อน
นี่ เสื้อกีฬาแม่
แค่ดู ใส่บุญมา
โอ้ยนี่ก็สวยอะซูเปอร์ ผ้ากีฬานะแม่ผ้ากีฬานะใส่ออกกำลังกายแล้วแบบแรงดีมากแม่จากวิ่งวันละ1
นี่
กิโลก็วิ่งไปเลย10 กิโลค่ะลูกค้าใส่แล้วมีแรงนะคะดูโซนเซิง ไว้ไปซูเปอร์ด้วยนะแม่ป้ายซูเปอร์ด้วยนะ
นี่สวยมากนี่
สวยจริงนะหนูขอใส่
ออกมาแล้ว
ได้ไหม
ได้ใส่กำตานได้
ดูดิฉีกกันไปเลย
ได้ต้อง
ว่ามันโดนอะไรเงี้ยอุ้ยมันมีสองด้านด้วยหรอ คือเท่ม กอะแม่ เป็นเสื้อแบบสองด้านนะ หนูขออนุญาตดึงสกรีนก่อน
ช่วยค่อยหน่อย
สวยมาก
โอ้ช่วยค่อยหน่อย
แม่หนูให้พี่เขาไปเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันเยอะมากอะ แต่ว่าหนูลีลาอยู่แบบนึง ตัวนี้เป็นป้ายฟ้านะคะ ลูกค้านานๆเปิดกันทีเนาะแม่ สวยจริงสวยจึง
ไฟฟ้าเตะบอล
ฟ้าเตะบอลเหรอ
เตะบอลด้วย
เอานี่จ้ะ
นี่เธอใส่นี่สวย อย่างเงี้ยเขาชอบมาก
แบบไหน
แบบเธอแบบนี้
อ๋อแบบเอาไปเล่นบาสได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะลูกค้าสวยมาก
วิ่งออกกำลังกายอะไรได้หมด
หนูกำลัง ดูพี่โชว์ไปก่อนนะแม่ โอ้โห
พี่ต้อง จ่องแม่มากเลย
แล้วใส่เสื้อสีส้มจ้า
มันจ้าซะเหลือ
ยังไงไหนเล่า
อุ้ยน่ารักมาก
เกิน
เธออุ้ยผ้าใหม่ว่ะ
ดูดิ ดูสิ
อุ้ยผ้าใหม่ว่ะ
พี่เปิ้ลน่ารักอะ
มาดีเดือน
อันนี้ดู
ดูดิ
เฮ้ยเธอเสื้อบาสเกตสปอน
มันใส่ได้สองมันใส่ได้สองทางด้วย
นี่ไง แต่ก่อนที่เราไม่รู้นะ
ทางอะไร ทางสวนนะทางสูง
ทา
ตอนเราไม่รู้
งไหนดี
ลูกค้าผ้าใหม่มาก
จริง ผ้าใหม่นะ
เป็นเนื้อไนลอนนะคะลูกค้าไม่ใช่เนื้อเสื้อยืดเนาะ
เร็วเร็วแล้วพี่เปิ้ลนี่มันไนกี้นะ
ชายบนยิงแล้วพี่หรือว่า
เอาเหรอแม่ทิ้งไนกี้เลยเหรอ
เนี่ย ไนกี้
เดี๋ยวเราตอบเขาไม่ได้
ทำโทษตัวเองเดี๋ยวนี้
ลูกค้า
ใช่ไหมลูกค้า
มีแบรนด์ด้วยนะลูกค้าพวกแบรนด์กีฬาเนาะ ไปคัดเอานะคะ ลูกค้าหนูก็ไม่รู้เอาหรอกแต่ว่ามันเป็นป้ายอะลูกค้า
ใช่
นี
เป็นแบบ
อุ้ยเธอเขาพัก่เลยว่ะ
สวยมาก
ลูกค้า
อุ๊ยสวยอะพี่เปิ้ล
ฉันใส่บ้างเหรอ
ใส่ได้ ใส่เลยดี
เดี๋ยวบัตรของ
เลยนี้
สวยมาก
นิวนะลูกค้านิวบาร์
ดู
ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตใส่ได้อีก
ใส่แล้วจาก
นี่ลูกค้าบางคนเขาเอาไปเนี่ยใส่กับกางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วไป
มีคนแรก หัด
ใช่โคตรเท่อะ
ส่ง
ช่วย
เก๋ๆ
ช่วยแล้วก็ใส่ในนี้เลย
ผ้าไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะคะ
หัดที่เราชอบอะถ้าเรา
สวยงามมากแม่
อันนี้ของโอ๊คแม่แต่ว่าหนูจะบอกเลยนะว่าดูแบรนด์ไม่เป็นเบิ่งเอาเดอร์ตัวนี้เน้นชายนะคะลูกค้าเน้นชายมากกว่าหญิงแต่ถ้าลูกค้าได้อยากได้หญิงล้วนเนาะเรามีเหมือนกัน
นี่เอาไปตี แบตได้ด้วย ใช่ใช่หนูตีแล้ว
นี่จ้ะ
แขนสั้นแขนยาวในนี้มีหมดแต่ยังไม่เห็นแขนยาวเลย
แต่ ถ้าผู้หญิงที่แบบชอบออกกำลัง
เอาไว้
จักรยาน
กายแล้วแบบใส่แบบเสื้อตัวใหญ่ๆก็อย่างเงี้ยได้เลยลูกค้าเป็นผ้ากีฬาแล้วแม่ผ้าดีแบบเด้งดึงดังมากอ่ะหนูบอกเลยอย่างนี้เนาะ
ปั่นจักรยานเนี่ยพี่
เนื้อไนลอนลูกค้าจ๋า
แบบ ผ้าที่ระบายอากาศได้ดี
ไนลอนไนลอนไนลอนเอ้ย
เนลอนเนลอนเนลอน
ไนลอนไนลอนไนลอนเอ้ย
ใช่ปะเนี่ย
<laughs> ชอบ ทำปกติ สรุปตอนแรกมีลูกค้าดูนะตอนนี้หายไปหมดแล้ว เพราะว่าหนูเต้นนี่แหละ
อะไรลูกค้าชอบหนูเต้นเว้ย
ไม่แม่
แล้ววันนั้นหนูเห็นจริงลูกค้าบอกว่าให้หนู
สวยจัด
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นเนาะ
ฟินค่ะฟินล่า
นี่ ตัวนี้
ถ้าอยากให้หนูเต้นเยยอะๆก็ซื้อเยอะๆนะแม่
สวยมาก
ได้เลยถ้าใส่
เพราะว่าหนูจะได้มีกำลัง
มีกำลังใจ
ใจใช่
วางมาเป็นตับ
อุ้ยดูดิ
เน้นชายเลยลูกค้ารุ่นนี้นะ
แม่
ยังไม่เห็นแขนยาวเลยส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามกับแขนสั้น
ใส่ไปตีแบดไปวิ่งเล่นบาสออกกำลังกายวิ่งลู่ได้หมดเลยแม่ดูดิ
มีของเป็น
เอ๊ะเด็กพี่อะไรวะนี่เด็กพี่
ไม่ได้เด็ก อุ้ยแมนลูกค้าแมน
อุ้ย นี่ลูกค้า
โหเด็กผีเหมือนกันไม่ได้แชมป์เลยหลายสมัยแล้ว
ถ้าชอบความ
โอ้ย
เขาบอกว่าถ้าชอบคนอดทนน่ะ
จัด โดนแปด
ให้เชียร์
โดนแปดตบไฟลุดเลย
นี่อะไรอ่ะนี่ใช่เปล่าลูกค้า
อันนี้อะไรบราซิล
เฮ้ย
บราซิล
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 อะไรนะไอเหยินเหยินชื่ออะไรนะ
ไอ้เดี๋ยว
หลายคนด้วย
ไอ้เนี่ย โ
โร
นี
ลนันโด่
นันโย
โรนิ
โรนันโยอะไรไม่รู้ลูกค้าจ๋า
โรนัลโด นี่
ผมบอกพ่อดู
เฮ้ยพี่ใส่ตัวนี้ให้หน่อย
ไม่เอา
ใส่ให้หน่อยแล้วพี่บาก็ใส่สีส้มเร็ว
ลูกค้า มันจะเห็นตะคอลอยมาใส่ค่ะอันนี้ของอะไรค่ะ
เร็ว ใส่
ของวีกีอันนี้โอเน
พี่ว่าใส่สีส้ม
ไม่เอาใส่แล้วนี่ไม่หน่อย
โอเนค่ะ ตรงนี้เป็นแบบระบายอากาศ
ไม่เอา ทำไมชอบใส่มันมองไม่เห็นใส่แบบนี้
องศา
ดีแล้วเขามองไม่เห็นพี่
อีโก้
โอ้ สวยนะแม่
ลูกค้า เท่าที่เห็นนะ เน้นชายแต่เรา
อุ้ย
ใช่
อะไม่มีหุ่นชายลูกค้าเรามีแต่มีหุ่นชายแค่ตัวเดียวเนาะ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่อะออกชายเยอะนะลูกค้านะ
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
สวยอันนี้
ออกขายเยอะมาก
ตู้
แชมป์
ตู้มานี่
ช้าสวยๆด้วยไม่
เน้นชายลูกค้า
ให้ลูกค้าดู
โคตรใหม่เลย
หญิงมีน้อย
ให้
ไม่
มาก
ลูกค้าดู
ผิดหวัง
เห็นไหมลูกค้า
เอาจ้ะ เห็นแต่หัวอีกแล้วลูกค้าเสื้อลอยมา
นี่ เป็นไงเสื้อลอยได้ไหม
เสื้อลอยได้ลูกค้า มาอีกแล้วอันนี้แชมป์ค่ะ
ตัวบอกเรียกไปบุญนี่ละกัน
เหมือนเรียกกูมาบุรีวะ
เรียกมาขยี้หน้าหน่อย
เรียกมาค่ะ
อันนี้ใช่ป่ะอันนี้อะไรอ่ะดูดิ
บอกปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวผมให้
ไม่ใช่หรอไอ้หนูว่าหนูรู้เรื่องอะไรแฟนเก่าเป็นนักฟุตบอล
อุ้ย พี่บ้าน
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวร้องนะ
ไม่ใช่
ขยี้เหรอ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะคืออะไรเหรอ รู้ไหม
จำชื่อไม่ได้หรอแม่ไม่รู้
ไม่รู้
สวยแต่ว่าผ้าใหม่มากๆนะคะ
เดี๋ยวมานะไปร้องไห้ก่อน
ตัดใจไม่ลงเหรอ ไอ้ยังขยี้อีกแล้ว
ขยี้
พูดได้เหรอ
พูดไปเยอะด้วย
ไง
เรานี่ขยี้เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
เอ๊ะ
ไอตู่มานี่ดิทำอะไรพี่เปิ้ลไม่ได้มานี่ดิ
ไอ้โต้
ดู
เราตัง
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เป็นน้ำใช่
นี่สโมสรยัง
สอนอะไร
เขาจะจับ
นิคาตานะคะ
ดูดิ
แบรนด์ดีนะ
นกกระทาว่า
ลูกค้าแบรนด์เยอะนะ
ทักมาเลยว่ะ
ลูกค้าต้องไปดูเองอ่ะหนูก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
วิธีลูกค้าแล้วก็เน้นแขนสั้นด้วย
อันเดอร์
นะคะ
ภาพอยู่หรอ
ปกติถ้าเป็นป้ายอื่นอ่ะจะมีแบบคนแขนยาวด้วยนะลูกค้าหลาย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สั่นมันเยอะ
คนก็ไม่ชอบนะคะตัวนี้เน้นแขนสั้นเลย
ครั้งที่แล้วอ่ะมีคนยาวด้วยเนาะ
เน้นแขนสั้นเลย
อันนี้เราแขนสั้น
ผ้าใหม่
ไซส์ดีด้วยแม่เป็นแบบผู้ชายเนาะลูกค้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ป้า
พอมันเป็นไซส์ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้อยู่แล้วลูกค้า
นี่มา
แบบคนเหมือนมดเลยอ่ะ
พ่อ
โอ้ยโอ้ยอันนั้นลูกค้าอันนั้น
โอ้ยอาร์เซนอล
นอนอีกแล้วลูกค้า
อุ้ยของอะไรของพูม่าด้วยเหรอ
กูมา แปะมึงเอาอันนี้ไปเดี๋ยวมึงไม่เอาแล้ว
ใส่ดิ ไม่ใส่อ่ะ
อ่ะ
แปะแปะแปะพูด
ลูกค้าดูเอา
ไม่เอาพี่ใส่แล้ว
เ
เดี๋ยวมันรีบสวยนะมึง
ในค่ะใน แต่ใส่ไนกี้ป่ะ
กูใส่ปากกูไปเตะไอ้นี่
ใส่อันนี้ใส่อันนี้ใส่อันนี้ใส่
ปากเตะไอ้นี่เราซื้อมา
รถละ
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้โต้
พี่บอสมาใส่ให้ลูกค้าดูดิ
โอ้
ให้ลูกค้าเห็นว่ามันมีหลายๆไซส์อ่ะ
มึงดูถูกอาร์เซนอลกูอีกแล้ว มึงรู้เปล่าเด็กอาร์เซนอลไหนที่นี่
งั้นลงไปนอนเลย รอกระทืบเลยนะ
อันนี้ดู
กี่สมัยแล้วยังไม่ได้เลยอาร์เซนอล
ในกล่อง
เออผ้าใหม่ผ้าดีอ่ะ
เห็นปะเนี่ย
ไปคิดเลย
อะไรยังไง
มันเป็นเสื้อคู่เนี่ย
เออว่ะ
เดี๋ยวจะใส่
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิวลูกค้าค่ะ
ลูกค้ารีวิวอยู่ที่ 4800 ค่ะ
เอาไม่ใช่ 5,500 เหรอ
ลูกค้าผ้าดีมากนะ
5,500เลยขายก็5,000 พอถูก
อ้าวผมขายลูกค้า 5,500
5,000 รีวิวเหลือ5 4
อ่ะจริง
ใครเอาไป 5,500ใครเอาไป
เอาตัวลดง่าย
รีวิวจะบอกว่ารีวิว
โสภามันบวกแล้ว
5,000 ลูกค้า
อะไรวะ
พารา5ถ้วนนะคะลูกค้ารีวิวเหลือ 4800 นะแม่อย่าถามบ่อยนะถามบ่อยปุ๊บหนู
ไปลูกไปลูก
เมื่อกี้หนูจะบอกว่ารีวิว5ถ้วนนะ
เดี๋ยวลูกค้าใครเอาไปขาย5,500มาติดต่อโซฟาเดี๋ยวโซฟาคืนให้ใช่ค่ะ
นี่จริงอ่ะจริงลูกค้าถามผมว่านี่ซื้อกะลานี่ไปเท่าไหร่ผมบอกว่า 5,500 พี่
อ้าวลูกค้ามาเอาคืนกับโซฟานะมันบวกหน้าร้านเลย
เอาคืนได้เลยนะคะ
จริง
นะเนี่ย
เขาบวกหน้าร้านค่ะ
พอเราขาย
มันบวกเองพี่จ๋าหนูรู้เรื่อง
จริงๆแล้วเราขายแค่5ถ้วนเนาะใช
ใช่เราขายแค่ 5 คน2 ลดอีก 500 ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะบอกเลยนะคะงาน
่อันนี้เราไม่เกี่ยวนะคะลูกค้า
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
กีฬา
อันนี้สามารถเก็บได้เลยนะคะลูกค้า
นี่เอาไปถ่ายรูปก่อนนะลูกค้า
บอก
แล้วเหรอ
อุ้ยเนี่ยลูกค้า
เฮ้ยลูกค้าน่ารัก
เขามันคือไอ้นี่ป้าแบบปั่นจักรยานไหม
สวยข้างหลัง มันคือเสื้อจักรยานใช่ข้างหลังเขาเอาไว้ใส่
เขาเก็บของ
รองเท้า
พี่ต้องไฟอ่ะพี่เพื่อน
ใส่เองดิ
ผมตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กใส่ไม่ได้
ลูกค้าใครรู้จักสโมสรที่แบบได้เห็นแต่คือตัวเนี้ยเห็นว่ามันมีคนผู้หญิงบ้างแต่ว่าผ่านมือหนูอะไม่ถึง10ตัว
แต่ส่วน ลูกค้า ส่วนมากจะเน้นผู้ชาย
A B C
เนาะ
A B C D
ส่วน เน้นผู้ชายนะคะแล้วก็เน้นแขนกล้าม
ใช่มัสวัดเหรอ
แขนกล้ามอ่ะมีบ้างไม่เยอะ
อันนี้ไม่ใช่ ดูดีๆ
อุ้ย
อะไรไอ้ดี
นี่ไง
ไม่รู้จักเลยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่รู้จักเลย
C อ่ะ โอ้ย E C D C อ่ะ
อ๋อเป็นเนื้อไนลอนทั้งหมดไม่ใช่เนื้อเสื้อยืดนะคะลูกค้าขา
แต่
ดู
ใส่
ไม่เป็นเลยอ่ะ
เอาตรงๆนะแม่จะใส่ออกกำลังกายหรือใส่นอนอ่ะโคตรสบาย
เออเสื้อพวกนี้ใส่เย็นมาก
บอกแค่นะใส่นอนสบายมาก
แล้วชื่ออะไรคุณด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนหรอก
อะไร
ไอ้
มันบอกว่าชื่ออะไรคุณวะ
เมื่อกี้เห็นมีคำสร้อยห้อยผ่านมาฉัน
ใช่
ไม่ใช่
ได้ยินอ่ะ
มี
ได้ยินเหมือนกันบีหนึ่ง
หนูก็ได้ยิน
บีหนึ่งได้ยินป่ะ
ชื่ออะไรวะ
อยู่ในคลอง
ที่บอกว่าชื่ออะไรคุณเนี่ย
ในคอบอก
ไม่ได้พูด
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่พูด
ล่าสุดมันลงข่าวอยู่บนฟ้าอีกไม่รู้
ไม่ใช่
จริงปะ
อยู่บนฟ้าคอนโดเลยพี่โต้งได้เห็นปะ
คือไปทำไมอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
คือไปทำไมอ่ะ
มันขึ้นอยู่บนฟ้าได้
อดีดูดอดีดูด
อะไร
ไอตัวที่เองบอกอะตัวเงินตัวทองที่ในน้ำอ่ะลูกค้าอย่างเก่งอ่ะไม่ใหญ่เหมือนกัน
ไหนก่อนนะ
โอเค
เก่ง
จริงๆไม่ได้เปิดผ้าให้ลูกค้าดูนะหนูเรามายืนคุยกันเฉยๆ
ไอตัวเงินตัวทองกับตะกรวดไม่เหมือนกันหรอ
กูรู้เลยตัวนี้กูรู้เลย
ไม่เหมือนปะเฮ้ยหรือว่าตัวเดียวกัน
นี่
อันเดียวกันแบบพี่โต้
เขาเรียกคนละชื่อ
USA
ฮะ
เรียกคนละชื่อ
ด้วยนะ
แล้วมันคืออันเดียวกัน
อ๋อหรือคือตัวเดียวกัน
มันก็ค่อยมันก็มันคนละตัว
อ๋อเออคนละตัว
คนละตัว แล้วโคมมาโดะโคมมาโดะอะ
มันมีดวงกับไม่มีดวงมาก
แล้วโคมมาโดะอะ
อ๋อโคโมโดก็คนละตัว
แต่ว่ามันเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกัน
โคโมโดมันอยู่อินโดนีเซียมั้ง
แต่แค่คนแบบมีลายไม่มีลายเหรอ
ไปเถอะ
ได้ใช่
กินไอ้นี่ไหมล่ะ
กินเหมือนกัน
หนังอะไรนะ หนังปลา
บ้องตันบ้องตัน
หนังปลา
อ๋อหนังปลาที่เมื่อก่อนนะ
โอ้เลย
เอ้าก็กินเหมือนกัน
<laughs>
แสดงว่าเจ้าเดียวกันว่ะ มีดูขาวไม่ค่าดีอ่ะ ถูกใจใช่เลยพี่อะไรนะชอบมาเอา พี่จ๋าตัวเนี้ยเหมือนเทพีเลยแต่ราคาน่ารักกว่าดูดิ ผ้าใหม่ชัวร์
ลูกค้า เป็นป้ายฟ้าเตะบอลนะคะลูกค้าป้ายฟ้าเตะบอลนะ
เห็นอะไรนี่เซ็กซี่แน่นอน ป้า
เห็นป้ายมีตัวมาสโมสร
ทำมอง รีบ
สโมสรด้วยนะลูกค้าอันนี้คืออะไร
นี่ใช่สมูด้วย
พา
อาร์เซนอล
โต
อาร์เซนอล
แปะ
อันนี้อะไร
สมูอะไรบ้างบราซิล
โต อ่ะนี่เลยพานี่โต
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่แปะ
อาร์เซนอลเนี่ยเนาะอันนี้อะไร
อันนี้
บราซิลอ่ะเขียนบราซิล
มันคือบราซิลอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
บราซิล ก็
ค้า
อ่ะ
บราซิลไง
ไอ้เหยินตัวดำๆอ่ะ
CBF อ่ะ
เองเอาไปเหยินได้
บราซิล
<laughs> ใช่เลย
เอาไปเหยินได้ เอ็งไปเอาหัวมันมาใส่มีป่ะ
โรนัลโดอ่ะ
เรามีหัวมันป่ะ
ใช่ปะ
ใช่ไหมเรามีหัวมันปะวะไม่รู้
โรนัลโดอ่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรแปะ
ไปเต้นอ่ะ บาซา
FCB
บ้าซา
บาร์ซอ
บาร์เซโลนา
ใช่ไหมอ่ะ
ลูกค้ามีนะมันแบบ
มันมีทุกตัวลูกค้าค่ะ
เสื้อพวกเสื้อกีฬามันก็อยู่ในแบบนี้แหละลูกค้าพวกเสื้อสโมสร ต้องไปดูกันเองเพราะว่าหนูก็ดูไม่เป็น
เอาให้
รู้แม่แต่ว่าเขามีแบรนด์แบบจริงๆพวกเสื้อกีฬาส่วนมากจะมีแบรนด์ลูกค้าแต่ว่า
ดูโน่ ไม่ตัวนี้มึงไม่แควนเลยใส่วุ้นเลยแควน
บางทีเราอาจจะไม่ได้คุ้นเนาะเพราะว่าบางทีเป็นแบรนด์นอกเนาะลูกค้าต้องไป search ดูเอา
หนูรู้จักแต่แค่เนี้ยให้พวกพี่เป็น
แน่หนูรู้จักแต่ว่า
ฮะ เอออันนี้เขาทำร้ายเราอ่ะ
อาดิดู อุ้ย
เขาทำร้ายเราแล้วอันนี้มันเล่นของวะโส
ใหม่มาก
โคตรหายที่ประเทศมันชอบเล่นใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ทำอะไร
เฮ้ยเอาไหมอังกฤษลูกค้าขา
ใครจะใส่
ดู
หนูเอง
เอาหรอไม่เอาอังกฤษเหรอ เนี่ยอิ้งแหละนะ
ไม่ดังไม่เอา
ค้า แม่ ไอทีมที่เองเชียร์ทีมอังกฤษทั้งนั้น
นี่ดังด้วย
พี่พาเชียร์แมนยู
เหลือ 4 5ไอ้ 6ไอ้ กี่ปีแล้วหรอ
เขาบอกว่าแพ้เป็นพระแต่ชนะเป็นไหม
นี่อะไร
ลูกค้า
อ่ะอังกฤษสู้กับอเมริกา มาเด็สู้กัน
แล้วเมื่อกี้ผมไปแล้วอันหนึ่ง
สู้กันอเมริกา
ไป
กับผ้าใหม่อ่ะ
พี่ว่าใส่เสื้อเป็นสุ่มเลยนะ
นี่ฮิปฮอปอ่ะ
ตัวเล็กมากอ่ะ
สไตล์ฮิปฮอปแรปโยก หมดแม่ป้ายนี้
ดูดิ
ป้ายสีฟ้านะคะลูกค้า ไม่น่าเชื่อว่าใหม่ขนาดนี้
จริงใหม่มาก
เหนือความคาดหมายมากๆว่าผ้าดีดูนะลูกค้าโอ้
ว้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
น้องเป็นเนื้อไนลอนนะลูกค้า
ลูกค้าเหมือนจะเป็นเนี่ย
เนื้อกีฬาล้วนเนื้อกีฬาล้วนโอ้สวยมาก
เป็นมาเวล
สวยมากจ้า
ดูดิ สวยมากลูกค้า
ต้องพร้อม แบบ
ไม่รู้ว่าไทยหรือเปล่าแต่น่าจะไทยนะเพราะว่ามันมีสกินแบบ
ไปด้วย
ลูกค้าจ๋าพาราอยู่ที่500นะคะ5000ลูกค้าลูกรีวิวเหลือเพียง4800นะคะลูกค้ามีแบรนด์เยอะนะแม่ไปคัดไปหาเอากันเนาะลูกค้าดีมากนะคะพารา500รีวิวเหลือเพียงแค่800ลูกค้าเดี๋ยวลองให้ดูเนาะ
เน้นผู้ชายนะเน้นผู้ชายจ้า
ดูค่ะลูกค้าจ๋า ใหม่มากแม่เสื้อกีฬาผ้าไนล่อนนะคะลูกค้าใส่แล้วสามารถออกกำลังกายได้มากกว่าเดิมประมาณ10 กิโลนะคะลูกค้าเหงื่อออกดีมากค่ะลูกค้าเพราะว่าเสื้อเราซับน้ำอย่างดีนะคะลูกค้าดีมาก
บาซาน
ดูอันไหนจ๊ะไหนให้ลูกค้าดูจ๊ะ
ในบาซานเมื่อกี้ไปไหน
ไม่เป็นไรหนูให้ลูกค้าดูอย่างนี้เนาะ จะได้ดูแบบทุกๆตัวลูกค้ามันมีแบบพวกสโมสรด้วยแล้วก็เป็นเสื้อแบบกีฬายี่ห้อกีฬาทั่วไปอะค่ะลูกค้าแบรนด์บนห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าสนใจรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายฝาเตะบอลจ้าป้ายนี้เลยแม่สวยมากใครยังไม่เคยลองนะคะแนะนำกันอีกป้ายหนึ่งเลยเนาะแม่แล้วเดี๋ยวเจอกันวันถัดไปนะคะวันนี้หนูขออนุญาตไลฟ์ลง3ลูกเนาะลูกค้าแล้วเจอกัน